Fast charge อยู่นะคะ ตอนนี้ชาร์จอยู่ 35 แอมป์ เสียบ 2 ปลั๊ก แท่นชาร์จ 1 แท่นนะคะ กับแบต 1 ก้อน แต่เสียบ 2 ปลั๊กนะคะ แบบนี้นะ วิธีการที่เขาบอกว่า fast charge fast charge คือหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้นะคะ แต่คนที่เข้าใจแล้วก็โอเคเนาะเดี๋ยวสำหรับคนที่ไม่เข้าใจค่ะ fast charge คือการเสียบปลั๊กแบบนี้นะคะ2ปลั๊กคู่กันนะคะ แบบนี้นะคะในแท่นชาร์จตัวเดียวกัน แต่ชาร์จแบตเตอรี่1ก้อนนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่1ก้อน แต่เสียบปลั๊กจากแท่นชาร์จนะคะสองตัวเลย2ปลั๊กเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จะกินแอมป์เป็น2เท่าจาก 18 แอมป์กินเป็น 36 แอมป์ตอนนี้จะกินอยู่ที่ 35 แอมป์ 50 เฮิรตซ์นะคะ ไฟ 223 โวลต์นะคะ ทดสอบชาร์จอยู่ของ T30 ค่ะ ลูกค้าจากอำเภอตอนนะคะ ทีแล้ว7 นาที 7 นาทีเหลือ18 15 แอมป์ นี่ ชาร์จไป 7 นาทีจะเต็มแล้วนะคะ เครื่องเงียบเบามากนะคะ ไปแล้วค่ะ คุณวางถังนะคะ ไปแล้ว